สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ ดิฉันปิยาพรพุทธดี จากสถานีวิทยุอสมทอุดรธานีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปชมแหล่งประวัติศาสตร์โฮจิมินห์นะคะ บ้านหนองหางหนองโอนตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ เป็นสถานที่ระลึกถึงท่านประธานโฮจิมินห์นะคะ สถานที่เพิ่มพูนความรู้ด้านประวัติศาสตร์ค่ะ และความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรระหว่างประเทศไทยและเวียดนามนะคะ โดยวันนี้ค่ะ จะมีคุณอรรถพลเรืองสิริโชคนะคะ หรือว่าพี่ป้อมนะคะ วิทยากรประจำแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์อุดรธานีนะคะ จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอรรถพลเรืองสิริโชคนะครับ ชื่อเล่นชื่อป้อมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่วิทยากรประจำอยู่ที่แหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์จังหวัดอุดรธานีนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ท่านประธานโฮจิมินห์นะครับหรือว่าลุงโฮ วีรบุรุษของเวียดนาม ได้พามาพำนักอาศัยเมื่อ 95 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2471 นะครับ เพื่อที่จะ ปลุกระดมชาวเวียดนาม หรือว่าชาวไทยเชื้อสายเวียดนามที่อยู่ที่อุดรธานีนะครับ ร่วมกันกอบกู้ชาติบ้านเมืองคืนจากฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งสถานที่ของเรานี้สร้างมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเดินทางมาจากเวียดนาม มาท่องเที่ยวรวม ทั้งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ ทั้งทางฝั่งตะวันตก แล้วก็ทางเอเชียเราก็จะมีเกาหลีญี่ปุ่นนะครับมาเยี่ยมเยียน นำรายได้ทางการท่องเที่ยวเข้าสู่ท้องถิ่นอุดรธานีของเรานะครับ ก็สถานที่ของเราจะตั้งอยู่ที่บ้านหนองหางนะครับ หมู่ 4 ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ออกมาทางอำเภอกุดจับ ก็จะเปิดทำการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับ ไม่มีวันหยุดสถานที่ของเราก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นบ้านพักอาศัยของลุงโฮจิมินห์นะครับ ก็จะสร้างแบบ บ้านศิลปะทางเวียดนามนะครับ คือเป็นบ้านดินหลังคามุงจาก แล้วลุงโฮจะอาศัยพำนักที่แห่งนี้ เพื่อที่จะชักชวนชาวเวียดนามในอุดรธานีไปรบกู้ชาติ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์ประวัตินะครับ ซึ่งเราจะสร้างแบบ ศิลปะทางเวียดนามจะออกแบบสีสันหน่อยออกจะสีออกส้มๆนะครับ ก็จะประดิษฐานรูปปั้นของลุงโฮจิมินห์เพื่อที่จะให้ผู้ที่ศรัทธาได้มาสักการะ แล้วก็จะมี นิทรรศการแสดงประวัติครอบครัวประวัติการเดินทางกู้ชาติ ทั้งรอบโลกและทั้งในประเทศไทยนะครับ เพราะนั้นทุกท่านมาก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับตัวลุงโฮของเราด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ในประเทศไทยของเราจะมี สถานที่อนุสรณ์ถึงลุงโฮ3ที่นะครับ ก็มีพิจิตร นครพนมแล้วก็อุดรธานีของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มีความสนใจได้แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวสถานที่ของเราก็ สามารถชมใน Google ได้นะครับ มี นำทางเข้ามาแล้วก็สามารถติดต่อมาก่อนได้นะครับ เบอร์โทร 0913696953 นะครับ โทรมาถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะและนี่ก็คือแหล่งศึกษาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์อุดรธานีนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจและอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมกันนะคะปิยพรพุทธดีทีมข่าวอสมทอุดรธานีรายงานค่ะ